27 และ 28 ผมก็จะทำการสรุปอีกรอบหนึ่งพร้อมกับภาพประกอบนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนี้นะนั้นภาพข้างล่างนี้ก็คือ Hardware โดยรวมของบอร์ด Raspberry Pi 3 นะครับ Hardware โดยรวมนะก็คือตัวที่เราจับต้องได้นะครับ คราวนี้ในการทดลองที่ 2 และ 3 เราได้ประกอบนะครับบอร์ดอันนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การทดลองที่ 3 ก็คือเราได้ติดตั้งระบบปฏิบัติการ OS ชื่อว่า Raspbian นะครับ ลงไปบน Micro SD card อันนี้นะครับ เราได้ทำการ format นะครับ เราได้ทำการ Copy วางลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่ม install นะครับ การ install ก็คือการทำการแบ่ง partition นะครับ แล้วก็ format อีกรอบให้เป็นระบบไฟล์ชื่อว่า ext4 ซึ่งรายละเอียดของการติดตั้งเหล่านี้นะครับ เราก็จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมในบทที่ 7 นะครับนั้นขั้นตอนรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็เรียนรู้การใช้งานระบบปฏิบัติการ Linux หรือ Linux นะครับ เพราะ Raspbian นั้นเป็น Linux ชนิดหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็ทำการบูตระบบตามที่อธิบายไปแล้วในบทนี้นะครับ เพื่อให้ ARM นะครับ Cortex A53 นะได้ทำงานนะครับ แล้วก็ทำการนำไฟล์ต่างๆ รูป Image ต่างๆ ลงไปใน RAM นะครับ เพื่อให้ทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ I/O ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ I/O ต่างๆ อยู่รอบๆเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือภาพรวมที่ผมได้ทำการอธิบายมา ส่วนตัว Software เหล่านั้นนะครับ ก็จะอยู่ในตัว SD card นะครับ ถูกจัดเก็บอยู่ใน format ที่เรียกว่า ELF นะครับ อยู่ใน format ที่เรียกว่า ELF Executable and Linkable Format นะครับ ประกอบไปด้วย .text นะครับ กลายมาเป็น text segment ประกอบไปด้วย .data ก็กลายไปเป็น data segment อยู่ในหน่วยความจำนะครับ อยู่ในหน่วยความจำตรงนี้นะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้การเขียน ภาษา Assembly เพิ่มเติมนะครับ รวมถึงภาษา C บนระบบปฏิบัติการ Unix นะครับ ในการทดลองที่ 5 และ 6 นะครับ ตอบต่อไปนะจนเรา ทำความและเราก็จะทำความเข้าใจ โครงสร้างของ Hardware เพิ่มมากขึ้น นะครับ โดยเฉพาะ ด้าน I/O ในบทที่ 6 นะครับ แล้วก็ด้าน ระบบไฟล์ในบทที่ 7 โอเคนะครับ